เสงเคร่งรับมาทั้งดุ้น เอาประวัติศาสตร์โง่ๆของคนในยุโรปบางประเทศและมาถอดแบบใส่ให้กับประเทศไทยและบอกว่าประเทศไทยล้าสมัย คุณนั่นแหละล้าสมัยเพราะคุณไม่ apply เกิดอะไรขึ้นหรือที่มีนักการเมืองนักวิชาการใช้เด็กเป็นเครื่องมือนำไปสู่การล้มล้างการปกครองเป็นการกระทำที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติ การอำนวยบริการความยุติธรรมต้องมีประสิทธิภาพนั่นคือรวดเร็วและถูกต้องแต่ขณะนี้ช้าสุดๆประชาชนจึงเห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายใช้ไม่ได้โกงแล้วยังลอยนวลอยู่ตั้ง10 ปีสิ่งแรกพรรคการเมืองในระยะหลังเป็นพรรคการเมืองที่เป็นลูกจ้างของทุนสามานทุนทุจริตและก็กระทำความผิดย่ำยีกับพี่น้องประชาชน พรรคใหญ่ๆ สาวไปดูเบื้องหลังเถอะครับ
ถลกข่าว ถลกคน The States Times ชัดเจนเป็นกลาง